สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมากินปลาส้มค่ะ ปลาส้มปลาตะเพียนเนาะ แล้วก็ยังอยากความแบบอาหารรสจัดเพื่อนๆนี่ มีส้มตำ ส้มตำหน่อไม้ ใส่ปูนา แต่เป็นปูนาต้มนะคะ อันนี้ซื้อมาเจ้านี้อร่อย เคยกินแบบ อยู่ตลอดแต่ไม่ ไม่ได้ไปกินแกได้สักพักนึงแล้ว มาจ้ะ อร่อย ปลาส้มขยำไปเลยนะคะ ข้าวท้องปลาเนี่ยแซ่บสุดๆเลยค่ะ แม่ส้มขอแกะอย่างนี้เลยดีกว่า ขยำกินไปเลยค่ะ แซ่บดี นี่ แซ่บสุดๆ <laughs> ชอบค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ไปเอาน้ำมาค่ะ มาจ้า กินข้าวขยำ ขยำอันนี้ด้วยกันเนาะ ขยำปลาส้ม บีบมะนาวมาแล้วนะคะเพื่อนๆ กินอาหารบ้านๆ แซ่บ นี่ในระหว่างอันนี้ก้างเต็มเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรชอบเนาะ มาค่ะ อืม หอมแดงค่ะ อร่อยจ้ะ สวยค่ะ ก้างเยอะเลยค่ะ แต่ว่ามันหมักมาแล้วก้างมันก็จะนิ่มๆแต่ถ้าเห็นก็ต้องเอาออกค่ะ อืม ปูนาต้ม ไม่ใช่ปูนาเค็มนะคะ ปูนาสดๆนี่แหละค่ะ อืม หอม หอมจ้ะ ขอบพระคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมแม่ส้มฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหาด้วยค่ะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ